สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการเรียกตัว Repository นะครับจากชั้น Service แล้วก็แก้ไขตัว Controller นะครับ เพราะว่ามีการ run async นะครับ โคนัสนะครับ อันดับแรกเราจะมาที่ตรงชั้น Service นะครับ ของเก่าเราจะมีตัวนี้อยู่นะครับ ข้อมูลพวกเนี้ยเราก็ทำการลบทิ้งไปได้หมดเลยนะครับ ลบทิ้งหมดเลย อ่ะเราจะไม่มีแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะปรับหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวไฟล์ by price ตัวนี้นะครับ อ่ะเราก็จะลบตรงนี้ออกนะครับ เราก็เรียกในส่วนของตัวนะครับ อ่าตัว repo นะครับ สังเกตว่าตัว service จะไม่รู้เลยนะครับว่า repo ทำอะไรบ้างนะครับ อ่านี่เราก็ซ่อนเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัว database ตรงนี้รู้สึกว่าเราตั้งชื่อว่าไฟล์ by price ออกมา ตรงนี้เราก็จะเป็น product service นะครับ dot find by ไอ ดี นะครับ อ่าตรงนี้เรื่องของตัว add นะครับ อ่าเราก็จะดูตรงนี้นะครับ <coughs> อ่าเราก็จะลบพุทตรงนี้ออก อ่าแล้วเราก็จะทำการพิมพ์ตรงนี้นะครับ เป็น await นะครับ อ่า product repository dot add นะครับ แล้วเราก็โยนตัว product new เข้าไปนะครับ อ่าเขาตรงนี้ไม่มีแล้วก็ลบทิ้งนะครับ อ่าทีนี้ไอ้ตัวนี้นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้อง อ่าเปลี่ยนแปลงโค้ดในการปั้นตัว Object ตัวนี้เพราะว่ามันเพิ่มถูกต้องไหมครับ เราก็จะทำหลักการอย่างนี้ครับ ก็คือ เราจะใช้หลักการอันนึงก็คือเขาเรียกว่า อ่า spread นะครับ spread ก็คือจุดนั่นเองนะครับ โจทย์เราคือเราจะ spread ตัว product ตรงนี้ออกมาถูกต้องไหมครับอ่า product ตรงนี้ออกมา เราก็จะ spread ตัว product ตรงนี้ออกมาก่อน นะครับ แล้วเราค่อยเอาตัวไฟล์ตัวเนี้ยมาเช็คดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะสร้างตัว image แยกต่างหาก ดังนั้นผมจะเขียนในลักษณะแบบ spread นะครับ ผมจะลดตรงนี้ผมจะค่อยๆแปลงให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแปลงตรงนี้ก่อน อ่าเป็นจุดๆๆนะครับ แล้วก็อันดับแรกเราต้องเป็นตัว ตัว object ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะจุดๆๆนะครับ product ให้มัน spread ออกมา ซึ่ง spread ตรงนี้จะมีอะไรบ้าง จะมี name นะครับ มี price มี stock นะครับ อ่า เราก็จะได้ name price stock แล้ว แล้วทีนี้เราต้องการอะไรล่ะ ของเก่าเรามีรูปภาพถูกต้องไหมครับ เนี่ยตรงนี้ เราก็จะใส่ตัวรูปภาพเข้าไปนะครับ ผมก็จะใส่เป็น image นะครับ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา logic เก่ามาตรงนี้นะครับ นี่กด cut เข้ามาเลย มาวางไว้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วบรรทัดข้างบนก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือตัว product repo เราเรียก add นะครับ เราก็โยน object เข้าไป ซึ่ง object ตรงนี้ก็จะมีชื่อ มี price มี stock นะครับ แล้วก็มีตัวรูปภาพ ซึ่งรูปภาพตรงนี้เราก็ต้องเช็คก่อนว่าเขาอัปโหลดตัวรูปภาพมาหรือเปล่า ถ้าอัปโหลดมานะครับ เราก็จะดึงชื่อรูปภาพ แต่ถ้าไม่มีเราก็เป็นค่า empty นั่นเองนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวอัปเดตนะครับ อัปเดตตรงนี้นะครับไอ้ไฟล์ index ตรงนี้เราก็ต้องทำการลบทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการลบตรงนี้ทิ้งหมดเลย อัปเดตต้องแปลงใหม่ ผมก็จะแปลงอัปเดตนะครับ const result นะครับ เพราะเราสร้างการ query ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แต่รู้สึกว่าผมอาจจะพลาดนิดนึง ในเรื่องของแง่ไวยากรณ์นะครับ คือตรงเนี้ยมี await ตรงนี้ก็ต้องมี async ตรงนี้มี await แต่ผมยังไม่ได้เติม async นะครับ เราก็กลับมาเติมกันก่อน async ตรงนี้มี await เราไม่มี async เราก็เติม async ครับ จริงๆ error มันฟ้องนะครับ แต่ผมไม่ได้เปิด error นั่นเองนะครับ อ่ามันจะมี error ฟ้องที่ตรงส่วนของตัว nodemon นะครับ ถัดมา add ตรงนี้เราก็ต้องมี async นะครับ โอเคโอเค ทีนี้โค้ดตรงนี้นะครับ เราอาจจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ไม่ใช้ return แล้วนะครับ เราก็จะทำการลบ return ออกให้มันเป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับ โค้ดมันจะได้สั้นกระชับนะครับผมกดคลิกขวาจัด format ตรงนี้จะต้องโฟกัสเรื่องไวยากรณ์ดีๆนะครับ ผมก็ลบนะครับ แล้วผมก็เช็คไวยากรณ์ โอเค ถูกต้อง นะครับ ถัดมาเรื่องของตัวอัปเดตนะครับ อัปเดตตรงนี้อ่ะเราก็จะต้องเติม async ไว้ก่อน อ่าแล้วทีนี้เราจะเอา await ใครล่ะ เราก็จะเอา await ตัว product repo นะครับ เรามีคำว่า find by ไอ ดี อยู่ เราก็จะเอา find by ไอ ดี ตรงเนี้ยไปทำการ query มาก่อน เราก็จะได้ข้อมูลนั่นเองนะครับ พอเราได้ข้อมูลเสร็จแล้ว เราก็จะเอาข้อมูลตัวเนี้ยอัปเดตนะครับ ตามข้อมูลใหม่ของเรานั่นเองนะครับอ่าตัวนี้นะครับ เราก็จะมา if ก่อน ว่าตัวนี้มันมีค่าหรือเปล่า ถ้ามีค่าก็คืออยู่ในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ return null ออกไปนะครับ อ่าในส่วนของตัว product update ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงค่าละอ่าตรงส่วนของ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ มันก็ต้องเกิดจากตัว result นะครับ เราก็จะเป็นคำว่าตรงนี้เราไม่ต้องแปลง number ละ แล้วก็เป็น result dot id ครับ เอาค่าเก่านั่นเองนะครับ นี่มานะครับ ทีนี้ถัดมาตัว product name ตัวนี้นะครับ ก็เป็นค่าใหม่นะครับ อ่าแล้วก็ไฟล์ตรงนี้ <coughs> นะครับ กับตัว stock ตรงนี้อ่ะตรงนี้ผมก็ใช้หลักการเดิมเลยแล้วกันนะครับ ใช้หลักการ spread เลยนะครับ ผมก็จะลบพวก product กับ price พวกนี้ออกก่อนนะครับ ใช้หลักการเหมือนข้างบนเลยนะครับ spread มันออกมา อ่าลบตรงนี้ทิ้งนะครับ อ่าผมจะ spread นะครับ มันออกมาจริงๆก็เดี๋ยวขอดูไวยากรณ์ก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เรา new product เข้ามาตรงนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะแก้ไขโค้ดก็คือตัวนี้นะครับ มีตัว product แล้ว ก็ เดี๋ยวเราเขียนโค้ดก่อนละกันนะครับ แล้วเราค่อยมา move อ่ะเราก็จะสร้างตัว object ตรงนี้ก่อน อ่าซึ่งการที่เราสร้าง object ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ ไฟล์ตัวนี้ อ๋อโอเค ก็คือเดี๋ยวแปลงไวยากรณ์เดี๋ยวแปลงไวยากรณ์กลับมาก่อนนะครับ กด Ctrl Z กลับมาก่อน นะครับอ่ากลับมาลักษณะแบบนี้ก่อน นะครับอ่าลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตนะมี price มี stock นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเรียกใช้ตรงนี้ก่อนดีกว่าจะได้ไม่งงนะครับอ่ะผมก็จะเขียนตรงนี้แทนนะครับ product repository dot update อ่าที่ตรงนี้แหละนะครับไอ้ตรงอัปเดตตรงเนี้ยผมจะค่อยๆโยนทีละตัว ก็คือ result id อ่าเรามีแล้วนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับเราก็จะเข้าถึงนะครับตัว object นั่นเอง ซึ่งไอ้ตัว object ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเข้าถึงตัว product นะครับอ่าเราก็จุดๆๆตรงนี้ แล้วก็ product อ่าเราก็จะ spread product ออกมา ซึ่งการ spread product ตรงนี้ออกมานะครับ ก็จะมี name มีอะไรพวกนี้ถูกต้องไหมครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้ในอัปเดตเราเนี่ยในส่วนของชั้นตัว repo นะครับมาดูนะครับ เรามีโยน ไอ ดี กับตัว product นั่นเอง แสดงว่าไอ้ตัวนี้คือ object อ่าเราต้องปั้น object นะครับอ่าซึ่งตอนนี้ผมปั้น object แล้ว ทีนี้ผมก็แค่นะครับ comma แล้วก็เอา image มานั่นเองครับ ก็จบแล้วครับ ก็คือตรงนี้ นะครับอ่าแต่ว่าเราพิมพ์มาก่อนนะครับ ก็คือพิมพ์ image แล้วก็ colon แล้วก็ทำการลากเฉพาะ image เข้ามานะครับลาก image เข้ามา ผมก็จะ copy นะครับ มาวางตรงนี้ อพอวางตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ตัว name price stock แล้วก็ image แล้ว แต่ว่า image ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติเขาอัพรูปมาก็เอา image ชื่อใหม่ แต่ถ้าเขาไม่อัพล่ะก็ต้องเอาชื่อเดิม ชื่อเดิมคือตัวแปรไหนล่ะ ก็คือตัวแปร result ตัวนี้นะครับ อ่าเราก็ต้องเอาตัวแปร result มา แทนที่ก็จะเป็น result นะครับ dot image นั่นเองนะครับ อาอาจจะงงนิดนึงนะครับ อาจจะต้องทำการไล่ logic ดีๆนะครับตรงนี้นะครับ ผมก็กดคลิกขวาจัด format โอเคอ่าผมจากที่ผมดู logic แล้วผมคิดว่าผมน่าจะถูกนะครับ ก็คือโยน ไอ ดี กับโยนตัว Product เข้าไป แต่ว่าเรื่องไวยากรณ์นักเรียนอาจจะต้องโฟกัสดีๆนะครับ ว่าพิมพ์ไวยากรณ์ตรงไหนผิดบ้าง เพราะเรากำลังเปลี่ยนแปลงโค้ดนะครับ มันก็จะมีจังหวะที่เราหลุดกันนะครับ โอเค ตรงนี้ return ผมก็จะ ต้อง Await เข้าไปแต่ว่าตอนที่เราอัปเดตเนี่ยนะครับตอนที่เราอัปเดตมันจะมีการส่งค่ากลับมานะครับผมก็จะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ชื่อว่าอัปเดต นะครับ ในตัวที่เราไปอัปเดตในตัวฟังก์ชันของ SQLite อ่ะมันจะมีค่าส่งกลับมาครับว่าเป็นอัปเดตนะครับว่าอัปเดตสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ผมก็จะ if check นะครับว่ามันอัปเดตสำเร็จหรือเปล่า นะครับ มันจะมีกรณีที่อัปเดตไม่สำเร็จด้วยนะครับอ่าถ้าสำเร็จผมทำอะไรล่ะ ผมก็จะ return นะครับ อ่า await นะครับ แล้วก็ product ตัว repository ตัวนี้อ่ะเราก็จะไป find by ไอ ดี ครับ เพราะตอนนี้เราอัปเดตแล้วถูกต้องไหมครับ เราก็อยากจะดูว่าค่าเก่าเนี่ยมัน query มาเป็นยังไง มันใช่กับค่าอัปเดตหรือเปล่า เราก็จะ find by ไอ ดี อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็กดคลิกขวาจัด format นะครับ ก็คืออัปเดตเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการเช็คดูครับว่าอัปเดตเสร็จหรือเปล่า ถ้าอัปเดตเสร็จนะครับ ก็ไปทำการค้นนะครับ ไอ ดี เก่าว่า ไอ ดี เก่ามามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่าพูดง่ายๆก็คือเรา query ซ้ำนั่นเองเพื่อดูผลลัพธ์นะครับว่าถูกหรือเปล่า ถัดมาเรื่องของตัว remove นะครับ remove นี้ก็ง่ายเลยนะครับอ่าตรงนี้ก็ลบตรงนี้ทิ้งหมดเลย นะครับ ในการลบนะครับมันจะมีการ return ออกมาแล้วครับ เราก็พิมพ์ได้เลยว่า await อ่าแต่ว่ามี keyword await ตรงนี้ก็ต้องมี async นำก่อนนะครับ อ่าตรงนี้เราก็พิมพ์เลยครับ product repository remove แล้วเราก็โยน ไอ ดี เข้าไปนะครับ อ่าเพียงเท่านี้นะครับ ก็เราน่าจะออกแบบนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Service นะครับที่ไป connect ตัว repo นะครับ ถัดมาเราก็จะไปแก้ controller แล้วก็มาทำการทดสอบ แต่ว่าเหมือนฝั่งนี้ผมจะทำอะไรผิดเดี๋ยวขอไล่ดูหน่อยก่อนนะครับ เหมือนคุ้นๆว่าผิดอ่าค่า min ค่า max ตรงนี้ ผมยังไม่ได้โยนไปนะครับอ่าผมก็จะโยนค่า min กับค่า max ไปก่อน นะครับ อันนี้อันนี้พลาดนะครับอ่าเราก็มาไล่ดูกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ Find all ตรงนี้ครบแล้ว Find by price นะครับ ก็ครบแล้วนะครับ Find by ไอ ดี อ่า Find by ไอ ดี ก็ยังไม่ได้โยนไปอีกนะครับอ่าเราก็โยน ไอ ดี เข้าไปนะครับ อันนี้กลับมาทวน syntax ซ้ำนะครับ ว่าเราพลาดอะไรหรือเปล่า จริงๆมัน error แล้วนะครับ แต่ผมไม่เปิด error นะ ผมก็จะพยายามดูด้วยด้วยลูกตาเปล่าผมนะครับ อ่าผมก็จะมาดูต่อปุ๊บ อ่าโอเคได้นะครับ อัปเดต โอเค ทุกอย่างน่าจะถูกหมดแล้วนะครับ เรื่องของตัวไวยากรณ์นะครับ กดคลิกขวาจัด format แล้วเรามาดูในส่วนของ Terminal กันครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะครับ ว่า Terminal มันเละหรือเปล่า ตอนนี้ผม new Terminal มา ผมก็กดลบนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเช็คก่อนว่า log ผมนะครับ ล่าสุดมัน error ไหมตอนนี้มัน listen สามพัน ก็เดาได้ว่าไม่ไม่น่ามี error อะไรนะครับ ก็ที่ที่เหลือเราแค่มาออกแบบตัว controller แล้วก็ทำการ test ดูว่าหลังจากที่เราแก้เป็น repo กับ service แล้ว มันทำงานได้ถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ